บ่
บ่ว่าดอกแซมธรรมดาแซมซัน
แซมสัน
อืม
โดยชื่อของพ่อเพิ่นอยู่จากต่างประเทศเพิ่นได้โอนเงินมาให้ซื้อข้าวซื้อเครื่องซื้อของแล้วก็ซื้อเกิบมาให้แจกแจกให้น้องๆที่ว่าไปแจกของหันแหละพี่น้องเอ้ย
แซมสัน
อื
อ๋อ
ม
เข้าไปมื้อหน้า
มื้อนี้มานมื้อนี้เนาะได้รถถีบพ่อให้นะ
บ่าวเวียงนั่นแหละ
ไอ้บ่าว
เอา
อืม
เวียงไซ
อย่าพาให้อันเพิ่นขอบคุณอันพอแซมซะก่อนเพราะว่า
เออพอแซมชันเด้อ
รับรับแล้วก็ขอบคุณเลยโดย นี่ก็สิเป็นรูปเพิ่นนี่เนาะอยู่นี่
เอ้า อ่า
นี่บอวัดสิเอาขึ้นให้เบิ่ง
เอ้า ให้บาบอดเอาขึ้นเด้อ
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่หักแพงเนาะวันนี้กับผมพบช่องบ่าวบอย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องวันนี้บ่าวบอย Channel ก็อยู่ที่เฮือนสาวรจนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะที่เก่าที่เดิมพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมมายามกับสาวรจนาอีก EP หนึ่งพี่น้องเนาะทางบ่าวบอยก็เข้ามาฮอดเรือนฮอดชานเพิ่นแล้วเนาะฝาก FC เนาะติดตามช่องบ่าวบอยนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องหรือว่า พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศนอกก็ได้พี่น้องไอ้น้องก็หามาหาต้องรจนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องอยู่เฮือนอยู่ชานเนาะโดยอ่ะไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยโดยพี่น้อง
มาจกออกให้
มามาฮอด
ก็ถือว่าได้มอบสังกะสอบกระสีแล้วกับเบาเวียงไซมามอบรถมอบล่างพี่น้อง
สาวรจนาเบิ่งดู เอื้อรจนาเพิ่นน่ะมีหยังแด่ มามอบให้เพราะว่านี่ก็จะเป็น
อ๋อเธอ
ของพอแซมเพิ่นนั่น
บ่ขึ้นมานั่งมึงก่อนบ่
มอบล่างแล้วกับ
รีบจกเลยบ่
จกเลยจกเลยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มีถุงยางดำ
ตรงกลางดำมีหยังอยู่ฮะ
มีรองเท้า
เบิ่ง
เอาบาวี
โดย
รองเท้าน้องๆนะ
บ่แม่นเกิบบ่
จักคูล่ะ
เป็นอะไรมาแต่หลุงแล้วบ่นี่
เอารองเท้าก่อนเนาะ
บ่เอา บ่เอาไว้ใช้รองเท้านะล่ะเอ้ย
บ่
เลยว่าเอาไว้ให้ผู้ที่บ่ทันได้ได้
เบิ่งซะก่อนแมน
ขึ้นไปสัมภาษณ์เพิ่นน้ำกันเนาะ
มาเบิ่งแม่ไผได้แล้วเกิดเพราะมันนะ
แล้วจังถามมึงก่อน ไว้นี่ก่อน
แล้วจังถามเนาะมาจกเบิ่งเครื่องเด็กน้อยทารกเกิดใหม่กัน
นี่
ผ้าอ้อมเนาะ
แม่นนี่
นี่ก็เป็น
ชิ้นหนึ่ง
โลหนึงหลายชิ้นอยู่เอ้ยเอ้ย
อืม
เศร้าแล้ว
เอาไว้เวลาน้องหนาวตุ้มให้น้อง แล้วมันยังอีกน้องละ
มันยังอีกกันนะนะเสื้อ
โอ้ นี่ก็สิครบสุดนี่
โอเคเนาะ
สุดเด็กน้อยทารกแล้วก็สุดลูกแล้วก็ชุดเจ้าแล้วก็ชุดผัวเจ้าอยู่นี่หมดแล้ว
อ๋อรวมกันบ่นั่นน่ะ
รวมกันเพราะว่าการแยก
กง
และนี่ก็ข้าวซีรีเล็ก
มีทั้งเข่าอีก
อ๋
ทั้งผ้าอ้อมอีก
แม่น
อสิได้จากเดือนได้เนาะกิน
บ่าวบอยเพิ่นซื้อมาให้เนาะ
แม่น
ทั้งเสื้อผ้า
รองเท้าอ่อนยายบ่หรือรองเท้า
ลองเช้าแม่ตู้ที่ว่าแม่ย่าเจ้าฝากไว้หน่อยเด้อ
เฮียบอสเฮียบอส
โดย
นั่งเถิด
รองเท้าถือว่า
โอ้
เกิบพันแดเนาะ
อย่าพาอย่า
อายให้นั่นแหละ
หมดแล้วเลือกเอารถคู่ใดมัน
อืม
เรื่องเอามักสีใดกะ
เออมักสีใดเพราะว่า
ถ้าเบาเบาหลีว่า
สิเป็นนี่ห่อเดียวกันอ่าแต่ว่าคนละสีเนาะ
แอดด้าบ่
แม่
นี่
ทนได้ไดรุ่นนี้
ห่อเดียวกัน
โดย
สิเอาคู่ใด
ทางด้านเกิดแม่ตู้เนาะครูนี่
แม่น
ในตู้
ฝากไว้หน่อยเด้
โอ้โห
ฝากไว้เนาะเพราะว่า
อ
ไปถึงร้านน้อยใช่
แม่ตู้เพิ่นไปนาเนาะ แล้วก็คู่นี้นะไว้ให้ผู้น้องน้อยบ่
อืม
แม่นปูน้องติดอันนี้นะ
เนาะ
อืม
และอ้ายผู้นั้นไปเอาแล้วผมหาน้องในคลิปก่อนนะเออ
เอาแล้ว
อืม
โอ้โดย
ผู้ไปโรงเรียนได้มีบ่
นั่นแหละผู้ไปโรงเรียนนั่นแหละเอาไว้ให้
ผู้ไปโรงเรียนนั่นแหละไอ
อื
โดย
ม
พี่น้องเอ้ยก็นี่ก็สิเป็นอันทางด้านของพ่อแซม
พอแซมเราบ่
บอกว่าเนาะแซมธรรมดาแซมซัน
แซมซัน
อืม
โดยชื่อของพ่อเพิ่นอยู่จากต่างประเทศเพิ่นได้โอนเงินมาให้ซื้อข้าวซื้อเครื่องซื้อของแล้วก็ซื้อเกิบมาให้แจกแจกให้น้องๆที่ว่าไปแจกของมันแหละพี่น้องเอ้ย
แซมสัน
อื
อ๋อ
ม
เอาไปมื้อหน้า
มื้อนี้มานมื้อนี้เนาะได้รถถีบพ่อให้นะ
บ่าวเวียงนั่นแหละ
ไอ้บ่าว
เอา
อืม
เวียงไซ
อย่าพาให้อันเพิ่นขอบคุณอันพ่อแซมซะก่อน เพราะว่า
เออพอแซมซันเด้อ
รับรับแล้วก็ขอบคุณเลยโดย นี่ก็สิเป็นรูปเพิ่นนี่เนาะอยู่นี่
เอ้า อ่า
นี่บ่วัดสิเอาขึ้นให้เบิ่ง
เอ้า ให้บาวัดเอาขึ้นเด้อ
โดย
นมมือขึ้นเด้อเอ้ย
ขอขอบคุณพอเท่าเช่น
พ่อเฒ่าแซมซัน
ฉัน ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อเฒ่าเอ้ยเฮาก็ดีใจหลายๆที่พ่อเฒ่าช่วยเหลือเฮานี่แหละ ดีใจมากเลยเฮา
ดีใจมากเลย
เฮาบ่เคยได้ของแบบนี้อ้ายเอ้ย
โดย และเข้าชอบก้อนก้อนชอบที่ว่าห้าสิบโลนั่นก็แม่นของลาวได้
แม่น แม่นอ้ายเอ้ย
ของพ่อแซม โดย
คือว่าเพิ่นก็ซอย
ช่อยหลายครั้งแล้วเนาะครั้งก่อนแล้วก็ครั้งนี้แม่นจากน้ำใจจากเพิ่น
แม่น
ขอให้พ่อเฒ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อเฒ่าเอ้ย ขอ
เท่า
อืม
ให้หาเงินหาคำพุ่นละพ่อเฒ่า ให้ได้ร่ำได้รวยกว่าเฮานั่นแหละพ่อเฒ่าเอ้ย
เออ
โดย
แล้วเสื้อนี่เด้เสื้ออันคนน้อยหรือเสื้อคนใหญ่
สา
เลือก
เชื่อนะเชื่อเล็กน้อยนะ
ลือบังดูนะ
หลายลือเบิ่งเลย
เปิดบังด้วย
แล้วก็ชุดของเอื้อยเพิ่นแล้วก็ชุดของผัวเรา
สาว แมน
อ๋อได้
อยู่หันนะให้เราลือเบิ่งเลย
แมนให้เราเปิดบัง
แล้วก็ชุด ผู้ได้หลายก็หมู่ก็คือผู้น้อยอันนี้
โอ
เสื้อขึ้นน้อยนะ
้
อ่า แม่นแล้วโดย
เอ้า
อ้าว
ผู้ได้หลายก็มอ
บ่บอสชื่อเสื้ออันคนแรกเกิดก็เป็นบ่เด้นี่
โย
เพราะเอาเมียแล้วบ่บอสนี่
แมน
โอ้ตลกอยู่หั่นว่าโอ้
บ่
เสียคน
นี่ก็สิ
บอสบ่
น้อยอะ
เป็นชุดแรกเกิด
มีหยังอะนะ
ชุดแรกเกิดชุดผู้นี้
โอ้
เออ
เพราะเอาเมียแล้วอีหลี
แม่นแม่นเนาะ
นี่เด้
พี่น้องเอ้ย
นี่
อืม
เกิบบ่ละเจ้าสิเอาเกิบบ่
ชุดลูกชายแล้วอะนะ
เจ้าปืนแห้งจัง
นี่สิเป็นชุดผัวแล้วสิแม่น
แม่นอ้ายเอ้ย
นี่
เกิดมาบ่เคยได้แบบนี้บ่
อืม
ส่งผัวของเราอันนี้
บ่อ้ายเอ้ย
ส่งผัวลาวอืม
แม่น นี่ก็สิเป็นชุดเอื้อยเพิ่น
ของเจ้าอะไรนะ
แพ้หมอนแพ้นุ่งสบายได้
แม่น โดยแพ้นุ่ง
มันนุ่ม
เชื่อ
สบาย
มันนิ่ม
เบาลี่ก็อยากได้ได้มื้อหน้าบ่บดชื่อให้หน่อยเด้อ
ส่งลูกชายของเพิ่นอันนี้นะนี่แม่นละเพราะว่ามันมีส่งกับเสื้อติดกันมาอยู่แล้วแต่ละชุด
อย่าปากครับอย่าปาก
แม่นอ้ายเอ้ย
แน่
อันนี้ของลูกเจ้าคมมดนั่นแหละ
เพราะว่า ครบเบิดบ่วัดแนะมาแล้ว แต่ละคนน่ะต้องได้ส่งกับเสื้อเด้
เป็นคู่เนาะ
แกะ
โดย
อย่าปาก
แกะครับ
โอ้น้องเพิ่นดีใจแฮงบ่นะเพิ่นได้เกิบบ่
แกะให้นี่
พื้นนะดีใจแล้วนะ
เอา
เพราะว่าสิ
จักเสียงหยังบ่รู้มาเน่าบัดนี้พี่น้อง
เจ้าจื้อได้บ่ผู้ใหญ่ใจดีที่ชื่อให้เจ้านี่
จักเสียงรถเสียงดังมันใกล้ทางแน่
จื้อได้อายเอ่ยพอเท่าเชม
ไผนี่ อ
โอ
พระเฒ่าแซ้
๋อ
เพิ่น
ม
พ่อเท่าแซมพู
เจอ
พอเท่า
เว้าเล่นเด้อ
โอ้เว้าหยอกพ่อเฒ่าแซม
เว้า เว้าเล่นเด้อพ่อเด้อ
พ่อเฒ่าแซมเราเพิ่นใจดีเด้
ว่าว่าหยอกเพิ่นเนาะ
เราเป็นคนอารมณ์ดีเราโทรมาเทื่อใดเรามักเว้าให้หัวทุกเทื่อเลย
แม่เราเคยคุยแล้ว
เออเป็นคนมักตลกเนาะ
แม่
มักตะลุก
บ่แม่นว่าตลกเรามักหยอก
นะ
แม่เนาะ
ซื่อๆเนาะ
อ้าว
แต่ว่าเฮาเฮาก็บ่ได้หยอกกัน
แต่เพิ่นแต่
เออ
แนวใดมันบ่สมควรพี่น้องเนาะเพราะว่า
แม่นเพิ่นนี่
ชื่อเพิ่น
พ่อพ่อผู้นี้น่ะ เราได้เว้าหยังแล้วเราทำจริงแล้วได้
เออ
โอ
อ๋อ
เราบ่มักเว้าเล่นๆเล่นอยู่แต่ว่าเว้าหยอกเว้า
้
เออ
หัวกันนะเว้าอยู่แต่ว่าคนบ่มักเว้าลิ้นหั้น
เว่าหยอกเว่าหัวกันเนาะ
อ
นะคนืเว้าจริงทำจริง
ม
อืม
โดย
ก็อยากให้ชาวโลกที่ได้เบิ่งได้รับชมนี่เอาพ่อแซมนี่
เป็นตัวอย่าง
โดย
เป็นตัวอย่างเนาะ
อืม
เพราะว่าเราในใจดีชอบช่วยเหลือผู้คนจน
โดย แล้วก็ช่วยมาหลายคนแล้วเด้นี่เนาะ
ช่วยมาหลายเราเราเคยช่วยมาหลายแล้ว แต่ก็บางที่ฝากไปให้บางคนก็บ่ไปช่วยก็มีเราเอานะ
โอ
อืม
้
หันนะ
โอ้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 
โดยโดยโดย
เดี๋ยวได้มานี่บาบอสก็สิได้เอารูปของเพิ่นนะออกอากาศให้ชาวโลกได้เบิ่งน้ำกันเลย
อืม
โดยโดยโดย
เนาะ
โดย
เพราะว่า ย้อนยั้งย้อนให้ชาวโลกได้เบิ่งรับชมน้ำกันว่าหน้าตาผู้ที่ใจบุญนะเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ
เป็นแบบนั้นแบบนี้เนาะ
้
โดย
เอ้ยรจนากับสอนความลาวให้ลูกหน่อยเด้อเจ้าพยายามสอนภาษาลาวให้ลูกเจ้า
อืม
เพราะว่าเวลาเอาของให้แบบนี้ก็อยากให้เราเว้าขอบบุญขอบคุณ ถ้าจังใดก็ให้เราเว้าเป็นภาษาอันเจ้าเองได้บ่เว้าว่าขอบบุญขอบคุณอันพ่อแซมหรือว่าพ่อเฒ่าแซมโดยบ่แม่นภาษาไทยภาษาอันนั้นเรานะ
ว่าภาษาไทยเลยบ่ เออภาษาอัน
เออภาษาชนเผ่าเนาะ
ภาษา
ชนเผ่า
ภาษาพื้นบ้านเพิ่น
ชนเผ่าเพิ่น
โดย
มาได้
เว้าให้เราเว้าเป็นบ่
เราขอบคุณแม่ล่ะ
ขอบคุณเป็นภาษา
ว่าภาษาเจ้านะ
เราขอบคุณนะนกนกนกก่อนขอบคุณพ่อเฒ่าเชม
ถามแม่นถามน้องเพิ่นว่าเพิ่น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 ได้เกิบได้ชุด
ว่าเป็นภาษาเจ้าก็ได้
เป็นภาษาบ้านเจ้าอันนั้นนะครับ
ใหม่ ดีใจบ่
บ่อยากว่า
อืม
อืมเราอายเราอาย
มาบ่เป็น
เราอาย
เพิ่นดีใจบ่ได้เกิบใหม่
อืม
ดีใจบ่ล่ะ
อย่ากัดใช่ไหม
ก็เชื่อล่ะ
อืมอย่าไปกัดเชื่อนะมันขาดหันพอแห้งแล้วฮะ
โอ้
เนาะ
โหเดลีตุวี
นี่ก็เบิดหลายเติบอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าซื้อเครื่องไปแจกเล็กน้อย ชาวบ้านทั้งนั้นก็หลาย
อืม
ส่วนหนึ่ง
เฮ็ดกัดเชื่อล่ะ
อ๋อโดยพี่น้องเองก็ดีใจน้ำเพิ่นอยู่เนาะ
นั่งเชื่อ
แม่นก็
เคยได้ของแบบนี้เฮา
เขา
อ่า
ก็ได้
ถือว่าเจ้าได้ลายอันได้บัดนี้มื้อนี้มื้อเดียวนี่
แมน
ทั้งข้าวที่เรียกเสื้อผ้า
เขาสิได้แลกจะได้กินจากมื้อนี่ทำให้ลูกเจ้ากินนี่
โอ้ลายมือ
ฮอ
แล้ว
ละอายลาย
ฮอดบ่เดือน
จบคลิป
เดือนละ
จบคลิปนี่บ่าววัดสิเอา
อ้ว
อืม
รูปพ่อแซมนี่ให้ชาวรจนาเพิ่นได้เบิ่งหน้าตา
อืม
เออ
ของพ่อเพิ่นน่ะเป็นจังได
โดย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 
เพราะว่าตอนนี้นะบ่าววัดมีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็เลยเอาให้เบิ่งบ่ได้ เครื่องนี้ค้าถ่ายคลิป
อืม อืม
เนาะพี่น้อง
โอ้บ่าวบอดนี่
สุดยอดจริง
โคตรดี
บ่แม่นว่าบอสชุดยอดนะบ่บอสน่ะก็เป็นสะพานบุญให้พ่อเพิ่นซื่อๆ
ๆโอ้โห
พ่อเพิ่นเพิ่นชุดยอดอีหลีนะ
โอ
เดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวสิถามน้องรจนาก่อน
นะว่ากันเลย
สมมุติว่าอันได้ เอ้ยคือว่าเฮาสั่งกะสีมาส่งแล้ว
เริ่มติดไม้พี่น้องเลย
แล้วมื้อใดสิอันนั่นว่าไดมื้อใดสิได้เฮ็ด
เว้าแต่ผู้เดียว
มื้ออื่นพุ่นละหาอายมื้อนี้ก็ค่ำแล้วอาย
อืม
กลัว
มื้อมื้อมื้อใดถ้าเจ้าหาโอกาสว่างแล้วเจ้าจึงเฮ็ด อันนี้อะทั้ง
บ่ได้หาโอกาสว่างและเฮ็ดโลดเลย
โดย ทางทีมงานเฮาบ่ได้บังบังคับว่าอันสิต้องเฮ็ดมื้อใด แต่ว่าหาโอกาสว่างแล้วเฮ็ด
แม่น
เด้
อืม
เฮาได้แล้วก็เฮาต้องเฮ็ดอายเอ้ย
โดยเพราะว่า
อืม
มื้อได้เฮาเบิ่งคนพาคนนี้ยังบ่แน่นอนอาย
อื
โดยบ่อยาก
ม
ได้แล้วก็ต้องเฮ็ดแล้วแหละเฮาดีใจ
โดย
มีแต่ว่าพยายามบ่ให้พากันเกียจคร้านหลักๆนี่ผู้ใจดีเพิ่นบ่อยากช่วยคนขี้คร้านแล้วก็
เฮา
แม่
ทางทีมงานเฮาก็บ่อยากถ่ายคนขี้คร้านอีกเด้
แม่น
แม่นเนาะ
มันบ่เป็นตาน่าสนับสนุนไผขี้คร้านเนาะ
เลยแม่นความเบาโอนี่คือเป็นข้อคิดที่ดีเนาะ
การ โดยความคำแนะนำของผู้ใหญ่ใจดีเด้นี่
เลยเพิ่นแนะนำเจ้ามาบ่
อืม
โดยเพิ่นก็แนะนำเฮามาว่าต้อง
แม่น
อ๋อ
บอกเอาต้องสอนเอา สิ่งใดว่าง่ายๆ อันนี้ก็เฮาต้องขอบอกไว้นอกเรื่องน้อยหนึงเนาะ
แม่น
ว่าคนเฮาน่ะเฮาบางคนเพิ่นก็บ่ได้เรียนนำโรงเรียนเด้ก็เลยการศึกษาแต่ละคนน่ะ มีบ่เท่ากัน อันนี้บ่ได้แม่นว่าเว้า
แม่น
โดยโดย
ดูถูกอันนั้นนี่พี่น้องเอ้ยสิ่งใดที่เฮาฮู้เฮาก็ต้องมาบอกเพิ่นแบบนี้นะความ
แม่
แม่น
ฮู้ของเฮาน่ะมันบ่เท่ากัน
แม่นแม่นแม่น
บางบางอย่างเพิ่นก็ฮู้กว่าเฮาบางอย่างเพิ่นก็บ่ฮู้ส่ำเฮาหั้นนะเฮาก็ต้องบอกต่างแลกเปลี่ยนกันเลย
แม่น กันแลกเปลี่ยนคำเว้ากันเนาะ
ต้องแล้ว
โดยความหมายแบบ
แม่น
คนเฮา
ความ
นี้
ถ้ามันฮู้รอบด้านแน่เบิดกูคนนี่สิ
หมาย
มีแต่
มีบ่ในโลกนี่เนาะ
มีแต่บ่บ่อยเด้
เฮ้ย
แล้วบ่บ่อย
บ่
เลยเลยพี่น้องเอ้ย
บ่บ่อยก็บ่เก่ง
ก็สรุปแล้วก็บ่มีไผฮู้รอบด้านในโลกนี่เนาะ
แม่น
เราบ่ฮ้อนบ่
เพราะว่า ต่างคนต่างเก่งไปคนละแบบ
นะ
เราเราบ่ฮ้อนบ่นะ
จักแล้ว
เราบ่ฮ้อนติ
บ่
บ่ฮ้อน
ยังบ่จักฮ้อนดอก
เฮาป้อนเข้านี่แหละฮะป้อนเข้าแล้วจึงอยู่
โดย
อืม
ฟอนเข้าแล้วจังอยู่
ดีใจบ่เอ้ยที่พอแซมช่อยถึงเพียงนี้
ดีใจอ้ายเอ้ย
แรงกะเงินห้าแสนในมื้อนั้นที่มอบไปก็เป็นพ่อบุญอุ้มเนาะผู้นั้นน่ะ
โดยต่างหาก
ต่างหากนะเพราะว่าอันนั้นก็เป็นเงินทางพ่อบุญอุ้ม
โดย
เพราะว่าคลิปก่อนก็ได้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแล้วเนาะ
โดย
อยากเว้าให้ ผู้ที่ได้เบิ่งอยู่ต่างประเทศเพิ่นรับรู้นำหั้นนะว่าโอ
ยานเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปบ่
โดยย่านเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปพี่น้องเอ้ยก็หลายๆคนเข้ามาช่วยอยู่
อื ม
ดีใจแล้วเนาะป่านนี้เนาะสังกะสีก็ได้รถถีบก็ได้เสื้อผ้าหน้าแพรผ้าอ้อมก็ได้ข้าวสารก็ได้
แม่น อืมข้าวน้ำก็ได้เนาะ
ครบแล้วเจ้าตอนนี้นะยังเหลือตั้งแต่อันน้ำบาดาลบ่ได้
อืม
ตอนนี้เนาะอยากได้แต่น้ำบาดาลแหละ ความจริงก็ได้
อืม
แต่ว่าเขาก็ข้างจะไก่รถบันแน่พี่น้องเนาะ
แม่นรถผู้เพิ่นสิมาแบบ
แต่ ไผเพิ่นเด้ก็ยังบ่มี
ทางให้แม่นบ่
แม่
ทางน้ำบาดาลนะ
โดย
มันไกลเนาะย่านเพิ่นบ่ขึ้นมาติเบาดิ
โอ้ยเพิ่นบ่ขึ้นมาดอกกันบ่จ่ายหนักๆแน่
แม่น
อืม
แล้วอีกอย่างก็น้ำเด้ใช้ใช้น้ำอยู่ไส
อืม
พร้อมไหน
แม่นเนาะเราต้องใช้น้ำได้ทางน้ำนี่ก็ได้
อืม
แม่นถ้าอยู่ไทยน่ะบ่อนเพิ่นบุญบุญพงก็มีเนาะอยู่ไทยเนาะเพิ่นบุญเลยพงเลยน่ะเพิ่นเพิ่นเก่งอีหลีน่ะ
อืมแม่นแม่น
เป็นได้เกิบนะได้เบิดสี่คนและลูกสะได้เบิดสามคนและลูกเจ้านะผมหันนะ
ได้
ครบเบิดบ่
ผมหันเขาไปห้ามเอาและผมแจกเด็กน้อยมันนะ
ได้เท่าผู้นี้กับผู้น้อยนั่น ผู้น้อยไปโรงเรียนนั่นผู้น้อย
อ๋อ เอาไว้ให้ละเด้ฮะเนาะผู้น้อยไปโรงเรียนนะ
ชุดนั่น
คนน้อยคนนี้ยังเด้
อืมนี่นี่
คนหนึ่ง
อ่าแล้วอีกคนหนึ่ง
ได้แล้วบ่
ให้อีกคนหนึ่ง
เออผู้นี้เนี่ย
ผู้น้อยแห้งอันนี้
หมอพ้น
แม่น
ผู้น้อยดื้อผู้นี้
ตัวมันก็ดื้อกินนี่เด้
มันยำเริ่มเตะ
ผู้น้อยนี่ป้าให้เพิ่นใหญ่ก่อนจักหน่อยเนาะ
เอาไว้ให้ละเด้เอาไว้แล้วบ่
ยังแล้ว คนน้อยดื้อกินนี่นะเด้
แม่นบ่ โอ
ยังอันหนึ่งเอาตัวน้อยๆนั่นแหละ
้ เกือบ
อืม
ลืมไปเอ้า
เออ
นี่อ่ะ
เอาไว้เพราะ
พอดีคู่กันเลย
โดยเอาไว้ให้เพิ่น
บาทนี่
ผู้ที่เพิ่นไปโรงเรียน
ไม่ได้คู่กันเลย
ซ้ำที่ถือบาทนี่
อ่า
เกือบเนาะ
ถือนะบ่แม่นได้ถือแบบนี้นะ
แม่น
ซุปใส่ตีนนะเนาะ
ซบใส่เท้าเนาะ
แม่นซุปใส่เท้าใด
โอ้เพื่อ
จังจังหน่อยแล้วสิลงเด้
แม่นเพื่อทนได้เบาได้ดุนนี่เฮิง
นั่น ทอดทอดทัดก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
แม่น
ตั้งเถื่อแล้วลงก็มี
คนน้อยว่า
แม่นคนน้อยอะนะแต่ว่าเอื้อยเพิ่นยังว่าเพิ่นอยู่ไทยส่วนใหญ่
เออ คนน้อยอันนี้แล้วเพิ่นผู้ที่
อืม
จะชื่อว่าอะไรน้ำโชคบ่
แม่นน้องน้ำโชคเบาลี่ชื่อให้นะ
น้องน้ำโชคโดย
อืม
เพราะว่าตั้งแต่น้องเกิด
เพราะว่า
มีแต่โชคเนาะ
เพราะว่า
แม่น
เข้ามา
แล้วน้องก็ได้ข้าวชิลลี่แรกมาก็สี่กล้องบ่
แม่น
แม่น
ก็สิกินได้เฮิงเติบอยู่มานี่
แม่น
อืมกะ
ประมาณสี่เดือนเนาะบ่บอด
โดย
ฮอดโอ้ม
เพราะว่า
บ่ฮอดได้เนาะ
ข้าวชิลลี่ล็อก
บ่ฮอดแล้วเพิ่นกินชาเวลาอยู่
แรกนี่ก็แพงนะซื้ออยู่ตลาดเชโนเจ็ดสิบห้าพู้น
เออ
อ๋อเตอ
อืม
แพงมาแล้ว
เจ็ดสิบห้า
แพงเนาะ
ซุมือ
เบอร์เดียวกับฉันซื้อมาเบอร์หนึ่งเนาะ
อืมมันก็แล้วแต่บอน
เดียวคือกัน
เจ้าเฮ็ดให้เพิ่นกินนี่เป็นอยู่บ่นี่
เป็นอายเลย
วิธีปรุงว่าหยัง
แม่นนะ
อย่าใช้เกลือเป็นนัวได้ล่ะ
บ่ได้ใช้ต้มน้ำร้อนก้อยเอา
เออแบบว่าเอาแบบ
เอาอันตู้วีว่าปรุงเนาะ
ต้มน้ำนะเนาะ เออปรุงแบบว่า
เราก็เคยป้อนน้องขวัญอยู่ตอน
เนาะโดย
เอ อเนาะ
เออ
อันนี้ก็เฮา
เว้าหยอกเพิ่น
เบาหยอกเพิ่น
เว้าหยอกเพิ่น
สิซีเรียสอยู่หั่นก็บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นยิ้มให้เพิ่นหัวเนาะ
รับตลอดบ่น้องน้ำโชคนี่
แม่นนอนเบิดมื้อได้มื้อนี้บ่บด
เป็นไดทางทีมงานเราได้ช่วยเหลือเพิ่นก็ฮู้สึกจังใดทางทีมงานเรา
ดีดีใจ
ดีใจน้ำเพิ่นนั่นแหละ
ดีใจนะเพิ่นอยู่
ที่ได้เห็นเพิ่นได้รับข้าว
แม่น
แม
ของว่า
แม่น่
น
ได้
เฮาก็พยายาม
ได้หลายสิ่งหลายๆอย่างเนาะที่เพิ่นได้รับ
โน
แม่น
ทีมงานเฮาสิเมื่อป่าแล้วบัดนี้พี่น้องเฮ็ดติดรถขับไป
ไปกินเบียร์สองป่องบ่
บ่ดอกสุดยอดอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ
สุดยอดเลยดี
โดยพี่น้องเอ้ย
ชื่อได้บ่ผู้เพิ่นชื่อเขาชื่อนี่ให้นี่
ถามอีกเทื่อเนาะ
เจอได้พอเท้าเชน
เพิ่น โดยเพิ่นชื่ออยู่
เรายังจับ
ยังเจออยู่
เออ
อ๋อแสดงว่าความจำน้องนี่สูงอหลีเนาะว่าตามไป
โอ้ยคนจำเพิ่นดี
เลยพี่น้อง
เพิ่นพยายามเฮ็ดทุกอย่างอะไรเนาะเพื่อให้ลูกได้เต้าได้กิน
อ่าเป็นได้นี่ชื่อของน้องนี่สิให้พวกข่อยนี่เอิ้นบ่ชื่อแต่ที่ที่ข่อยตั้งให้นะ
เฮาก็เอิ้นน้องนำโชคคือเก่านั่นแหละฮะ
เอ
อ๋อที่เบาเพิ่นได้ตั้งให้เนาะ
อ เพิ่นก็นำน้อง
โดย
น้องน้ำโซกเพราะว่า
โชค
และก็ภาคทีมงานเฮาพร้อมถ้าไผมาถามชื่อน้องนี่มีแต่บอกว่าน้องน้ำโชคเนาะ
อืม
โดย
ตกมาร่ำรวยว่า
แม่
แม่น
ซั่นซะ
พอ
มีแต่โชคแต่ลาภเข้าว่าซั่นไป
มีข้าวเหนียวแล้วบ่คุยลาบ
ตลกตลอดเนาะ
บ่ได้ยิ้มได้หัวเนาะ
อ่าเสียดายแต่ผัวเพิ่นบ่อยู่เนาะมัน
พอเพิ่นบ่อยู่เนาะเอ้ยผัวเพิ่นบ่อยู่ว่าพอ
รักษาไว้ดีๆเด้อสังกะสีเด้อจังหน่อยคนสิมาลักเอาเด้
แม่นแล้วขึ้นเมียนเทิงเฮือนพุ่นแหละ
กลางคืนเนี่ยก็เอาขึ้น เพื่อน
เอาขึ้นไว้
เจ้า
แม่เฒ่านั่นแหละ
ก่อน
โดย
สิไปป้าไว้น้ำเดินน้ำหยังชีบ่ได้เด้เนาะ
เมื่อเมื่อใดเฮาสิมุงเฮาจังเฮ็ดเนาะ
โดยมันแพงในสังกะสีสมมุติ
อืมเพื่อเฮาสิได้มาแต่ละอันน่ะนะ
เบิดหันจักแผ่นว่าโอ้เจ้าชื่อมา
สามสิบสอง
ผู้ 32 แผ่นผู้
ลายได้ได
32แผ่นโอ้
ฮะนึกแถวหันแล้ว
แล้วหมดเต็มหมดเลยนะนี่มุงนี่ลบเทิง
ลบ
หรือต่ำน้ำทงตะบดบ่
หยังนี่
ลบพร้อมช่างกับเล็กกระปูเบาลิซื้อโลครึ่งตะปูม่วง
แม่น
ไม่ตุ๊
พอได้เนาะโลครึ่งเบาลิว่าพอ
อืม
โลครึ่งบ่
มัน
โดยตะปูม่วงแล้วตะปูแปดอีกบาทนี่สองโล
ผมมอง
มาตอกข้างเนาะ
อืม
แม่นแล้วแต่เบิ้นที่ตอกหาเบาลิซื้อเพื่อไว้
ตอกเครื่อง เพราะว่าเพิ่นก็เป็นช่างน่าสิเป็นเนาะ
อืม
แล้วก็อันถูทูถูทูดดีนะอหย่างวะ
เลื่อย
เลื่อยเนาะ
เล็กตะปะ
ที่บ่วัดที่บ่โอชื่อมามอบมานี่บ่
โดย
คอนตีได้ใช่
ซื้อคือกัน
ชื่อกันดิโอ้
เพราะว่าของเพิ่นน่ะมีอันนึง แล้วแล้วเขาซื้อเพิ่มอีกอันนึง้
โอ
มีครบหมดตลับเมตรอ้ายชื่อมาให้
สำหรับเม็ดพร้อม
โอ
ล้มไป้ดีพี่น้องเลยเนาะ
ลมมาช่วงค่ำๆลมมาควรภัยนำ
แม่นคันไผใหม่ป้าแบบนี้แหละลมรถนะจังมันเป็นอะไร
แม่น อยากลมนะ
มีแต่
มัน
สารผิดเข้ามาใช่ไหม
ไผได้มันใหม่เด้
งง
อืม
ใหม่ปลาขึ้นมาเนี่ยมันใช่ลมกระแทกได้นะ
งงเนาะ
แม่นบ่
แม่นบ่
แม่น
อืม
เอ้า
จักอลีตูวีนี่เนาะ
มันลุกสิเด้ลุกคือสิมันสิเกิดลมนะ
มา โอ
โอ้
้
โหดอลีเนาะ
ถือว่าเพิ่นเฮียนสูง
เพิ่น
เออ
เนาะ
คนโบราณอลีจังฮู้แบบนี้สิดอกบ่แม่นว่า
แม่น
เยอะ
เว้าไปนะข่อยก็ได้
ตลกอะไรทีมงานเฮานี่เนาะพอได้หัวนำ
อ่า
แมน
เอ้ามีแต่สรุปคลิปเลยเนาะ
แม่นมีแต่ฝากให้เอื้อยนั่นแหละ
แมน
อันเวลาเพิ่นเอาของเอาหยังมาให้ก็ให้ดูแลเบิ่งดีๆสิ่งใดที่ยามมันจำเป็นอะไรก็บ่บ่ปันหมู่ก็บ่ปัน
แมน
ตัวใดมันต้องเฮาจำเป็นต้องใช้ที่เฮาสิไปปันหมู่เบิดแล้วตัวเอง
แมน
คือ
บ่มีน่ะ
แม่น
ป้านิ่มนั่นแหละก็
บ่ได้เด้อ
ตัวเจ้าของบัดสิเบิดบัดนี้เนาะ
บ่แม่นว่าแนะนำให้เอื้อยขี้ที่ได้เนาะ
ที่ที่ได้
บ่แม่นเนาะ
แมน
เฮาต้องเอาตัวเองให้รอด แล้วจังเฮาจังไปเบิ่งหมู่ความหมายนะแบบนี้ความหมาย
โดยโดย
แมน
ของคน
เพราะว่าถ้าลูกเฮาให้อยากเข้ามื้อใดถ้าเฮาบ่มีให้กินเฮาขอหมู่บ่ได้
แม่น
แม่นอายแม่นความเจ้าเว้า
เนาะ
ถ้าแนวใดสมควรปั่นนะจังหวัดต้องเบิ่งความสมควรแต่ละอย่าง
แม่นเนาะ
แมนแมน
เนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้อยู่ในความพอดี
โดย
เนาะ
แมนแมน
เอาโอเคบัดนี้น้องรจนาจังใดก็สู้ต่อไปเด้อมีแต่ว่า
เอาอวยพร อวยพรให้
ปอตู้แซม
พอตัวแซมอีกครั้งหนึ่งเนาะ
แล้วก็อย่าลืมเวลายูทูบเบอร์เพิ่นมาถ่ายหรือว่าชุมไม้อ้ายเพิ่นมาถ่ายนี่ก็เวลาเพิ่นสินั่นก็ขอบใจเพิ่นนํเพราะว่ามันจะงามสำหรับเฮาเองเนาะ
แม่
โดย
แม่น
งามสำหรับตัวเจ้าเอง
เอ้า อวยอันให้พรเพิ่นเลย
เลยเอ่ะให้พรเพิ่นอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณพ่อเฒ่าเชม ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อเฒ่าเอ้ย
โดยถ้าพอแซมได้เห็นคลิปนี้ก็คือสิดีใจเนาะ
ดีใจแหละ
แม่น
ที่ได้เห็นเอื้อยรจนาได้รับ
เลย
เฮาก็เว้าบ่ค่อยเก่งพ่อเฒ่าเอ้ย
ข่าวของแล้ว โดยฮะสบายดีเอ้ย
อ่ะสบาย
โดยสบาย
สบาย
ดี
ดีเด้
ดี
สบายดี
อสบายดีเบัดสุขุสุคนสบายดีเด้อพี่น้อง
ขอไม้แน่
เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอบคุณพ่อแทมซันเนาะที่ว่าซื้อเครื่องซื้อของมามอบให้ชาวรจนามื้อนี้ก็บ่จักข้าวบ่จักเสื้อผ้าเนาะหน้าแพรเกิบรองเท้านั่นแหละพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณนำเนาะทางพ่ออยู่ทางต่างประเทศนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวบอยก็ขอขอบคุณขอบคุณนำเนาะแทน ชาวรจนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มา อัปเดตเพิ่นอีกทีหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเส้นทางสารเพิ่นคือเก่าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย FC ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะถ้าว่าผิดประการใดก็ได้อาทางบ่บอยก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องที่ท่านใดอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะทางบ่บอยสิได้เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายขอมาสวัสดีและสบายดีโดยพ่อแม่พี่น้องโดย。